ตื่นกันหน่อยดีกว่าจำพี่ปอยฝ้ายกันได้ไหมเจ้าของเพลงฮิต
อืม งึกงึกงักงัก
จั่งซี่มันต้องถอน
เออจั่งซี่มันต้องถอนอ้อ
จั่งซี่มันต้องถอน ถอนอย่างเดียวมันสิสวง
อ้อ
คราวนี้พี่แกก็ถอนแต่ว่าถอนเงินล้านมาลงทุนในน้ำปลาร้าคุณผู้ชมค่ะบอกเลย้ว่าไม่อายทำกินไม่มีเงินน้อยลุยเต็มที่งานละครก็มีด้วยนะ
ค่ะ โอ อืม ค่ะ
งานเพลงก็มาล่าสุดขอรับบทเป็นเจ้าของธุรกิจหน่อย
เออ นี
นี่แหละค่ะยึดคำนี้ดำเนินชีวิตมาตลอดไม่อายทำกินไม่หมิ่นเงินน้อยมาเป็นพ่อค้าขายน้ำปลาร้าค่ะลงทุนไปกว่า1
่
ล้านบาทเพื่อธุรกิจตัวนี้นะคะในการนำรายได้มาหาเลี้ยงครอบครัวค่ะซึ่งพี่ปอยฝ้ายก็แบบบอกแบบถ่อมตัว
ค่ะ
ก็หวังให้แบรนด์เนี่ยขายได้แหละแต่ก็ไม่ได้ถึงขนาดมองว่าแบรนด์เราต้องเป็นที่หนึ่ง
เออ
ขอแค่ติดตลาดแล้วก็เป็นที่พูดถึงของแบบว่าคอปลาร้าแค่นี้ก็พอใจแล้วจ้ะซึ่งเจ้าตัวไม่ได้แค่ลงทุนผลิตสินค้าอย่างเดียวนะคะแต่ว่าลงพื้นที่ด้วยไปเองไปเปิดบูธตามตลาดต่างๆไม่ต้องจ้างพริตตี้เพราะพี่นี่แหละจ้ะ
อ๋อ
ยืนเองนะคะไปยืนแบบขายสินค้าเองที่บูธถามว่าตัวเองเป็นนักร้องหมอลำโด่งดังนะพี่อายเปล่ามายืนขายของแบบกระมิดกระเมี้ยนอะไรอย่างนี้ไหมตามตลาดพี่ปอยฝ้ายบอกว่าโอ๊ยเอาอะไรมาอายน้องไม่ต้องอายไม่สนใครไม่สนใจใครถ้าใครจะมองว่าช่วงนี้งานไม่มีละสิมายืนขายน้ำปลาร้าอยู่แบบนี้อุ้ยอย่ามาเมาส์แรงไปฟังพี่ปอยฝ้ายค่ะ
เออ เออ
ที่จริงอายไหมพี่ไม่อาย แต่พี่จะแบบว่าทำตัวไม่ถูก จะโปรโมท จะพูดยังไงนะ แม้กระทั่งน้ำปลาร้ามีส่วนผสมอะไรเราต้อง ให้แม่นอะ เพราะว่าเราทำเองเราก็รู้เอาความจริงที่พูดออกมา พี่ไม่ใช่นักพูด แต่พี่พูดด้วยความจริงใจ อันนี้ก็เขิน ไม่ใช่อาย
นี่ชอบคำพูดนะอืม
พี่ไม่ใช่นักพูดแต่พี่พูดด้วยความจริงใจอ่ะก็ดีนะเจ้าของผลิตภัณฑ์ขายเองรู้หมดไงส่วนประกอบอะไรยังไงผลิตยังไงเมื่อไหร่ขอให้ขายดิบขายดีนะคะ
จริงใจ ค่ะ จริงอืม ค่ะอุดหนุนแกได้แซ่บปิ่นโตค่ะ
จ้า